ก็คือเล็บกุดไม่สามารถทำ
ที่บ้านพี่แบบนี้เขาเรียกเล็บเห็บหมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องขวัญศิริ Channel ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ฉันดีใจมากๆเลยทุกคน จะได้ทำเล็บครั้งแรกแล้วในชีวิตดูเล็บฉันทุกคนปกติเล็บเนี่ยคือจะเป็นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรแม่เล็บกูดใช่ไหมเพราะชอบกัดเล็บค่ะ วันนี้ก็คือได้ร้านเลยนะแม่
New Design Spa by หญิงค่ะ
พี่หญิงนั่นเองนะคะ วันนี้รับแบบหน้าที่มาทำเล็บให้กับนิวนั่นเอง วันนี้ต้องแบบฝากฝีมือกับพี่หญิงเลยพอได้ข่าวว่าร้านพี่หญิงเนี่ยค่อนข้างที่ลูกค้าจะแน่นมากๆเลยใช่ไหมคะพี่หญิง
ถูกจ้างมาให้ทำค่ะ
<laughs> ร้านแม่ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ใกล้กับซุ้มบางแอนะคะ อยู่แถวถนนกาญจนา1นะคะ ตรงเซเว่นค่ะ อยู่ใกล้กับฝั่งที่ฉีดวัคซีนนะคะ
ก็คือฉีดวัคซีนที่เทศบาลนั่นเองก็คืออยู่ใกล้เซเว่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถมาทำได้ แต่ตอนนี้นะคะดิฉันขออนุญาตไปทำเล็บกันก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันค่ะ จากเล็บแบบนี้จะเป็นแบบนี้ คือต้องต่อเล็บนั่นเองนะคะทุกคน ก็คือเล็บกุดไม่สามารถทำ
ที่บ้านพี่แบบนี้เขาเรียกเล็บเห็บหมาค่ะ
แม่ไม่ได้ เล็บขบ แบบวันนี้ที่จะให้คุณพี่ทำบอกเลยว่าเก๋อยู่นะ เก๋ไหมคุณพี่
ก็ได้อยู่ค่ะได้
ก็ได้อยู่นะฮะ มีคนมาทำลายแบบนี้หรือยังในยะลา
มีหลายแบบค่ะ เจอหลายแบบ
จะลายแบบเนาะโอ้ก็ทรงวัยรุ่นอะเนาะคุณพี่เนาะ
ลายก็หลายแบบ คนก็หลายแบบ
บอกเลยว่าใครอยากจะมาทำร้านเล็บที่นี่นะคะ ร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าคิวแน่นมากค่ะทุกคน สนใจเบอร์ติดต่อค่ะคุณพี่
089 ค่ะ 978 1352 ค่ะ
ค่ะ ได้ยินแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่างนี่ค่ะ <laughs>
ชื่อร้าน New Design Spa by หญิงนะคะ ส่วนในเพจเนี่ยก็คือกนกวรรณคูณเรืองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
โอเค เดี๋ยวขึ้นไว้
สีขาวเป็นสีปราบเซียนนะคะ ถ้าสียี่ห้อไม่ดี
กำลังจะพูดพอดีเลยคือแบบต้องมั่นต้องมั่นนะใช้สีขาว
ค่ะ ใช่ แล้วก็สีขาวถ้าเขาเรียกว่าสีปราบเซียนค่ะ ถ้าสียี่ห้อไม่ดีจริงหรือเม็ดสีไม่ดีจริงเนี่ย
ไม่เลิศ
ไม่เลิศค่ะ
นี่มีคนให้กำลังใจด้วยค่ะทุกคน แม่ปกติแล้วแม่มาทำเล็บที่ร้านนี้บ่อยไหม
ไม่บ่อยเพราะว่าถ้าไปงานนี่ก็คือมาทำแต่ว่าพอมาทำที่ไรไม่ได้จองไง
ไม่ได้จอง
ไม่เคยได้แล้วก็ไม่เคยได้คิวเลย
ใช่เพราะว่าคิวแกแน่นมากค่ะทุกคนนิวพูดเลยว่าแกทำเล็บสวยมาก พี่หญิงเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าให้ความรู้เรื่องเล็บเรื่องอะไรแบบนี้ได้ดีมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็อีกอย่างนะแกเป็นคนที่แบบทำเล็บกับแกแล้วรู้สึกว่าสนุกไปด้วยเพราะแกชวนคุยนะแม่เนาะ
ชวนเมา
ชวนเมายิ่งกว่าโอ้นั่นแหละ
เมาเรื่องชาวบ้านได้ไหมคะหรือว่าเมาผัวชาวบ้าน
นั่นแหละเรื่องเลิศ <laughs> เขาบอกว่าเข้าวงการเล็บแล้วออกยากจริงไหมแม่เพราะอะไร
จริงค่ะ
เพราะ
เพราะว่าถ้าทำแล้วจะเล็บสวยค่ะ
สนใจก็ต้องมาทำนะคะจองคิวก่อนนะคะ
มีสอนด้วยนะคะ
อ้าวพี่หญิงมีสอนด้วย
ใช่ค่ะ
อะยังไงแม่พูดเลย
2 วัน 5,000นะคะ
2 วัน 5,000 2 วัน 5,000นี้ได้อะไรบ้างแม่
ใช่ 2 วัน 5,000ก็ได้เรียนทุกอย่างเลยค่ะต่อเล็บ
ตั้งแต่
PVC ด้วยอะไรด้วยนะคะแต่ว่าคืออุปกรณ์การเรียนมีค่ะแต่ไม่ได้มีอุปกรณ์เอากลับบ้านนะคะ
ค่ะคือไว้ใช้เรียนอย่างเดียว
อ่า ใช่ค่ะก็คือเราของในร้านแล้วก็หญิงให้ลงกับหุ่นจริงค่ะไม่ได้ให้ลงกับเล็บปลอมนะคะ ค่ะเดี๋ยววันที่18 19ก็มีคนมาเรียนค่ะหญิงสอนเป็นprivate นะคะไม่ได้จอยไม่ได้อะไรกับคนอื่นนะคะ
ส่วนตัว
ค่ะแล้วก็มีเบอร์เอ้ยแล้วก็มีใบ cer ให้ค่ะ มีใบ cer ให้
ใบวิชา
ใบประกอบว่าคือเป็นใบ cer เนี่ยจะเป็นใบ certificate ก็คือว่ารับรองนะคะว่าเรียนจบจากร้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นตัวการันตีเช่นเดียวกันค่ะ
การันตีตัวการันตี
จอง
ว่าเราไม่ได้แบบไก่กามันมาทำนะคะการที่เราจะเปิดร้านอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีใบ
เออ
cer ตามนี้นะคะเหมือนหญิงเนี่ย หญิงจะมีใบรับรองนะคะว่าเรียนตัดหนังสไตล์รัสเซียนะคะก็คือเป็นเรียนหญิงเรียนวันเดียว7,000กับครูหมิวนะคะครูหมิวถ้าเป็นสายเจลเนี่ยจะรู้จักกันเยอะ
Okay.
ค่ะ เขาจะรู้จักกันเยอะตรงนี้
อ๋อคือคนมาเรียนก็คือได้ใบ
เลิศ
cer กลับไปใช่ไหม
ใช่ค่ะได้ไป cer กลับไปใช่ค่ะทำได้เผยแพร่วิชาได้ค่ะ
เลิศเนาะค่ะถือว่าวันนี้มีบุญมากนะคะได้มาทำเล็บกับแม่หญิงนะคะ สีเล็บแล้วก็แบบเล็บที่ทุกคนรอคอย เต้ บอกเลยว่าสีสวยมากลายสวยมาก ก็เราจะแบบมินิมอลวินเทจวินเทจหน่อยนะคะทุกคนบอกว่าพี่หญิงนะคะทำแบบ art ด้วยความตั้งใจมากๆเลยนิวบอกเลยว่าดีเวอร์นะคะแม่เนี่ยดูลายแต่ละลายเห็นไหมแบบเป๊ะแบบถอดสเก็ตแบบที่ส่งให้แบบเป๊ะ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 มากๆเลยทุกคนดูสิ อันนี้เป็นเล็บแบบไหนนะแม่
PVC ค่ะ
เป็นเล็บ PVC นั่นเองทุกคนเพราะนิวเป็นคนยังไงกัดเล็บตัวเองไงก็ต้องต่อ PVC เพื่อที่จะอะไรนะแม่
ให้เล็บดูเป็นเล็บ มากขึ้นนะคะ
ให้เล็บดูเป็นเล็บมากขึ้นนะคะ ไม่กุดเหมือนตอนมานะคะ ทุกคนดูได้เลยเห็นไหมโอ้แตกต่างก่อนหน้านี้มากๆเลยรู้สึก happy มากๆเลยนะคะ และคนไหนนะคะที่ชมคลิปนี้อยู่สนใจจะมาทำเล็บนะคะ ก็สามารถมาทำได้ที่จังหวัดยะลานะคะ อยู่ตรงเซเว่นนะคะ ทางเข้ารวมมิตรนั่นเองนะคะทุกคนชื่อร้านว่า Nail Design Spa by หญิงนั่นเองนะคะ ราคาบอกเลยว่าดีมากๆไม่แพงนะคะ เข้าถึงได้ทุกวัย อยากได้แบบไหนส่งแบบมาให้แม่หญิงตึ๊บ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 ตามแบบเป๊ะเลยนะคะนิวตั้งเบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Facebook แล้วก็เพจร้านนั่นเองนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักมา inbox สอบถามคิวกันได้เลยนิวบอกแล้วคิวแน่นมากนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ แต่ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องขวัญศิริ Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย